สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปู่เรามีแนวทางเข้าเจ้าเอาบักพร้าวสามตามาให้ปู่ขอโชคลาภให้นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางช่วงแรกนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เอ้า channel รวยมันนั่นพุทธรัฐเพื่อนกับตัวประเทศเด้อ
ค่ะผู้กราบนมัสการปู่ค่ะ
เอาแนวทางเด้อ
แนวทางค่ะปู่ มื้อนี้
แนวทาง
ผู้ใดมาเฮ็ดหยังค่ะปู่คะ
เอานี่มาเฮ็ดเอาเอาสามตา
อืมบักพร้าวสามตา
อืม
ค่ะ
เพียงลิงอ่ะข้าวเพียงลิง
ค่ะ
ลองลองมึง
ค่ะปู่
โดนเอาเรียกว่าได้มาเฮ็ดเลย
แม่นค่ะโอ้บ่แม่นแต่พุ่นน่ะเคยได้ยินเที่ยหนึงเนาะค่ะปู่ที่ปู่ว่า
อืม
ค่ะ
เอาสามตาดูแล้ว
จ้า
เออลองมึงนะ
ค่ะปู่
เดี๋ยวสิส่งไปให้อยู่
ค่ะ
มันก็มีสามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งค่ะ
อืมสามเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
มันก็เด็กเด็กนั่งนี่นั่งนั่งนั่งนิมิตนี่ได้เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เออนั่งนั่งได้นี่
จ้าปู่
แล้วจับตัวเอากะเก้าสาม
ค่ะ
แล้วก็สามหกหนึ่งไปสิละ
อืมค่ะปู่
หกหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งไปสิละ
จ้า
ครับหัวตีลังกาน้ำ
ค่ะ
เก้า สาม เก้าสามแล้วก็ ทับหนึ่งไปสิละตียกก็พูดตีให้ ตีให้
ค่ะ
กับสองตัวนี่ก็คือหนึ่ง กับเก้าสามนี่ละ
ค่ะปู่
เออ
อืมค่ะปู่ เพิ่นเพิ่นฮ้องก็ไปติค่ะปู่
เออหัวก็ไปตัว
ค่ะค่ะปู่
อันไม่ได้ถ่ายรูปอันนั้นไว้นำ
รูปน้ำน้ำมนต์ติค่ะปู่
น้ำมนต์ถ่ายอยู่แต่ว่ามึง
โอ้โอ้บ่ได้ถ่ายบักพร้าว
ว่า ว่าบ่ได้พับบ่ได้ถ่าย
ค่ะ
ว่าสองเจ้าเนี่ยอีกเจ้านึงว่าสิมายามใดบ่
โอ้อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นสิเอาหยังมาเฮ็ดนะคะปู่
บอกเผาคือกันบอกเผาสามตา
เอ้า <laughs> คือหมานบักพร้าวแท้ค่ะมื้อนี้
บอกเผาแล้วแต่แต่ผู้ใดเอามาเฮ็ดเฮ็ดให้หมด
ค่ะปู่
เออ
โอ้บักพร้าวได้ยินปู่ว่าแต่แต่โดนๆพุ่นเดะเนาะค่ะปู่
แต่ว่าเฮ็ดน้ำมนต์แหน่กับนั่งเอาน่ะนั่ง นั่งนั่งนั่งกันนั่งหมุนเอาแหม
ค่ะ
ผมก็เฮ็ดอยู่วนอยู่ทั้งอุดรเฮ็ดนั่งหมุนนี่ หมุนก็ยังลอตเตอรี่นี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่
เฮ็ดตะกี้เฮ็ด เขาวิเด้ล่ะ
ค่ะ
นี่ลองเบิ่งแล้วเนาะ
จ้าปู่
ลองเบิ่งเป้า รุ่นใหม่
จ้าปู่
เอฟ เอฟซีเด้อบอกเข้า บอก เอฟ ซี เด้อบอกเข้าเด้อบอกเข้า เสียวด้านไปตีเบิ่งนี่หรอก น้ำมัน
ค่ะ
แต่ว่านี่ดี เรียนบ่มีขี้เทียนเด้
ค่ะปู่
อืมเป็นตัววิววิววิวเด่นออกเด่นออกไปเลยเด้อ
ค่ะ
เบิ่งไป
<laughs>
นะ
ครูจันทรบ่มาติค่ะปู่บัดนี้
พูดจะทอดมาม่าเดี๋ยว มึงขึ้นเงียบว่ามึงขึ้นไหม
โอ้แม่นเลาหนาวติค่ะปู่
เออ แต่ว่าเขาบอก
<laughs>
วันวันคู่นะหนึ่งหนึ่งหกน้ำละ
ค่ะ
มันว่าตีได้ไหม ก็จะว่าขายลอตเตอรี่ก็แค่ว่าขายลอตเตอรี่เลยคุยกับเพื่อนนี่แหละว่า
ค่ะ
อันหลวงปู่ฝันวันเด็กวันเด็กก็สิบเอ็ดว่า
โอ้วันเด็กปีนี้วันที่สิบเอ็ดติค่ะปู่
เพิ่นว่าซั่นปู่เพิ่นมาขายไว้เลยว่า หลวงปู่ฝันว่าสิก็สิบเอ็ดกับกับสิบหกมันก็เลขวันคู่เลย
อืมค่ะปู่
อืม
อืมเลขวันครูเพิ่นว่าจั่งซั้นนี่ปู่เนาะขน้อยสิจดลงก่อนห่าเที่ยมันมาของเพิ่น
มันสิ วันนี้วันคู่เนาะ วันนี้คู่คู่จัดวันเด็กเนาะ
ค่ะ ค่ะ ฝันเห็นครูจัดวันเด็ก
เออก็เรียกกัน เลขอัน เป้านี่งามอยู่เดี๋ยวสิส่งไปให้แล้วนี่ก็
ค่ะ ได้ค่ะ
กำลังเฮ็ดอาหารหมานี่ล่ะเฮ็ดอาหารหมา รู้ไฟไว้เห็นมันทันได้รู้เฮ็ดให้ปัก
อืม จ้าปู่
จบ
ปู่ให้พรได้นะคะปู่คะ
เออพร พร เอฟ จี เด้อ เอฟ จี เอฟ จี อยู่ ทั่วประเทศล่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งรวย channel เด้อ เออกดไลค์กดแชร์มีความสุขความเจริญ มี วรรณะผ่องใสนี่พุทโธพุทโธ ลำรวยลำรวยนะมีเงินมีทองล่ะ คือกินข้าวไหม้แซ่บๆหา
ค่ะ
หาเงินเงินซื้อกับข้าว
ค่ะ
มันออกเก้าสองสองเก้าไปหมู่บ้านเนาะ
แม่นค่ะปู่
อืมมันออกเลขยันสีทิศ
ค่ะ
เสียงมาหน่อย
เสียงหมาน้อย
ยัดกัน
<laughs> หมาน้อยหิวข้าว
มาหน่อยมันหยอกกันมันเขาคนเอามาปล่อย
อ๋อ ค่ะปู่
มีคนคนเจริญลาเอฟซีทุกคนมาลองลองเมือง แต่ตาเจียงลองเมืองกันบอกเป้า
ค่ะ
เนี่ย ลองลองเมืองนะครับลองลองเมือง ไปส่งไปให้แล้วเป็นจอยเพิ่นเมืองละ
จ้า
แล้วก็งามไปดิงาม
ค่ะปู่
บ่ได้ออกมาโดนเลยเด้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
แม่นค่ะปู่
อืม นะมีคนทุกคนเจริญแอดมินก็เดินทางปลอดภัยเลยกดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้
ค่ะ
ทุกคนทุกคนละเป็นกำลังใจกัน
ค่ะปู่
เจริญพรเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ
ก็เป็น
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางมาฝากนะคะเพิ่นเอาบักพร้าวสามตามาให้ปู่เราเฮ็ด อ่าขอโชคลาภให้นะคะก็ได้มาเม็ดเดียวคือสามเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะสามเก้าหนึ่งทั้งเบิดนี่ที่ปู่เอ่อที่แอดเขียนมานี่เล่ากันเอาไว้นะคะปู่เล่ากันไว้แล้วก็มีเก้าซี่นี่เป็นที่เอ่อเป็นเลขที่ปู่เรานั่งนะคะนั่งก่อนทำพิธีนะคะได้เก้าซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็มีแนวทางของครูจันทรเมื่อคืนนี่ปู่อ่าครูจันทรเราบ่ได้มาดอกพี่น้องแต่ว่าเรามาแล้วสองคืนเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากสิเกี่ยวกับมื้อวันเด็ก นะคะคนขายลอตเตอรี่ก็เลยว่าวันเด็กปี ปีอ่าปีหน้าเนี่ยตรงกันกับวันที่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็วันเด็กก็มักมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งหกว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะอาจารย์ก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าสำหรับวันเด็กปีหน้าปีหกแปดนี่วันที่เท่าใดอ่าแอดบ่ทันได้เบิ่งปฏิทินเด้พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งปฏิทินแล้วนะคะเป็นมื้อใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกอ่าเบิ่งแล้วรวยพร้อมเด้อค่ะเด้ออ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกกันแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าคนขายลอตเตอรี่เพิ่นว่าวันเด็กตรงกันกับมื้อวันที่สิบเอ็ดว่าซั่นบ่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะคะพ่อแม่พี่น้องอันคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วงแรกนี้นะคะแนวทางของปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะเอาเอาไว้พ้อกันใหม่กับแบบในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ